สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการคุยเรื่องครูซนะคะ
คุยเรื่องครูซครับ
เราจะคุยทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรือสำราญไม่ว่าจะเรื่องอะไร แล้วก็จะขุดมาคุยกันเลยค่ะ กับบุญอฤทัยอิสริยาพันธ์
และผมตังธนบดีละพีพันธ์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องเรือสำราญนะครับผมแล้วก็เรื่องที่ใครไม่เคยรู้แต่เรารู้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราไม่ได้มาแค่สองคนครับน้องบุญ
เราไม่เหงาแล้ว
เรามีแขกรับเชิญด้วยครับผม
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าทัวร์นะครับมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะครับผมแล้วก็หลายคนอาจจะเคยไปทัวร์และเห็นหน้าค่าตากับเขามาบ้างแล้วนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับในรายการเรา
อืมค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็ขอต้อนรับพี่ท็อปพาคุณคงประพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
งั้นสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ท็อปสวัสดี
ครับสวัสดี
น้องตางสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้รถติดไหมคะเดินทางมาหาเรา
โอ้ นิดหน่อยครับนิดหน่อยนึกว่าจะหนีลงเรือแล้วเรือสำราญดีกว่า
โอเค
อ๋อ
อ่านะฮะดีกว่าเยอะเลย
อ่า
ได้ค่ะ
ใช่ใช่งั้นอย่างนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอลองถามคำถามคุณท็อปสักนิดนึงแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วคุณท็อปมาอยู่ในวงการแวดวงท่องเที่ยวได้ยังไงฮะ
ครับ ได้ครับ ต้องบอกเป็นจังหวะครับโอกาสแบบคือเราเราชอบเดินทางท่องเที่ยวด้วยแต่ว่ามีผู้ใหญ่เขาเห็นเราแบบชอบ
ครับ
service ดูแลผู้คนอย่างเงี้ยครับแล้วเขาเลยแนะนำเข้ามาก็เลยมีโอกาสแบบได้มาทำทัวร์ตรงนี้ประมาณสิบกว่าปีละ
ค่ะ อืม โห
อ่าครับ
โอ้ค่อนข้างนานเลย
สิบกว่าปีนานมากเลยค่ะ
เนาะเนาะไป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 มาๆก็ยาวเหมือนกัน
ค่ะ แล้วได้เคยไปเที่ยวเรือสำราญบ้างไหมคะ
เคยมีโอกาสได้ได้นำทัวร์ครับอ่าก็ก็ไปมาสองครั้ง
ค่ะ
อ่านะครับมีมีครั้งแรกก็จะไปสิงคโปร์นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะไปที่ญี่ปุ่นอันนี้
อืมค่ะ
port ใกล้ๆหน่อยจากเซี่ยงไฮ้ไปที่ญี่ปุ่น
อย่างนี้ความความรู้สึกในการท่องเที่ยวแนวเรือสำราญ
ครับ
กับการที่เรานำทัวร์แบบทัวร์ปกติเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงไหมฮะ
คือต้องต้องบอกว่ารู้สึกสบาย
อืม
อ่ารู้สึกสบายตรงที่บางทีตอนที่เราทำทัวร์ปกติใช่ไหมครับเราต้องย้ายบ้านทุกเช้าโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แบบบางบางที่ต้องแบบต้องย้ายโรงแรมลูกทัวร์เราต้องแพ็คของต้องอะไรอย่างเงี้ยครับต่างๆ
อืม
แต่เนี่ยคือลูกทัวร์รู้สึกสะดวกสบายเขาเอาของขึ้นเรือทีเดียวจบเลย
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนอนก็นอนบนเรือ
ค่ะ
อ่าไปถึงเช้าวันถัดไปก็ไปถึงอีก port ละไปถึงอีกอีกจุดหนึ่งที่จะต้องเที่ยวอะไรต่างๆเขาก็
ไม่ต้องเสียเวลาแพ็ค
อืม
ไม่ต้องเสียเวลาแพ็คของแล้ว
ของ ค่ะ
อืม
ก็เที่ยวเสร็จกลับมาขึ้นเรือต่อทุกอย่างก็สะดวกสบายดี
อืม
ครับ
อ่าอันนี้คือน่าจะเป็นข้อดีที่สุดของเรือตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
นะนะครับ
ค่ะ
ก็ก็อย่างที่คุณท็อปเรียนนะฮะก็คือนี่คือสิ่งที่น่าสนใจของการท่องเที่ยวแนวเรือสำราญนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินเรือให้ดูแล้วกันว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างนะฮะ
ได้ ผ่านผ่านพี่ท็อปเนอะ ค่ะ ค่ะพี่ท็อปแล้วก่อนการขึ้นเรือเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอะคะ
ครับ เอ่อก่อนวันเดินทางเลยก็ก็คงเหมือนการเดินทางแบบปกติเตรียมร่างกายเตรียมของที่จะเป็นให้พร้อม
ใช่ ค่ะ
อ่าทั่วไปนะครับเราแต่ว่าทางทางทางนี้ก็จะมี checklist ให้อยู่แล้วทางทางเรือนะครับก็จะมีตัว
ค่ะ
checklist ว่าต้องต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษเราจะไปในสถานที่ต่างๆต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมอย่างความพิเศษเพิ่มเติมนะครับก็ปกติถ้าเราไปทัวร์ปกติเขาก็จะแบบ
อืมค่ะ
run ปกติใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเรือเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
captain night
ครับ
สมมติเราขึ้นเรือไปปั๊บเนี่ยเอ่อน่าจะเป็นคืนคืนแรกหรือคืนที่สอง
อืม ค่ะ
จะเป็นแบบการมาต้อนรับของกัปตันเลย
อื
อ่ากัปตันเรือเขา
ม
ก็คือมีปาร์ตี้
จะมา ใช่แล้วแบบทุกคนจะใส่ชุดกันแบบจัดเต็มมากโอ้โหนึกว่าอยู่
ค่ะ อืม
อ๋อ
ในงาน gala dinner อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเป็นทริปสั้นๆจะมีแค่คืนเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นคืน อ่าเป็นหลายๆวันเนี่ยนะครับอย่างเจ็ดวันแปดวันเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหัวกับท้าย
ค่ะ อืม
อ่าก็จะมีสองวัน
อ๋อ
เราอาจจะต้องเตรียมชุด
เตรียมชุดไปชุดสองชุดเนี่ยถ้าอยากจะแบบสวยๆหล่อๆกันก็
ค่ะ
อ่า
เตรียมไปสักสองชุดนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าสำหรับเก็บภาพเอาไว้นะครับ
ประมาณนั้น ใช่ใช่เก็บภาพบรรยากาศ
คุณผู้ใช่คุณผู้ชมน่าจะชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้วเวลาไปทริปพวกนี้
ใช่
ครับ
ค่ะ
เวลาพอเราจะไปขึ้นเรือแล้วเนี่ยวันที่ขึ้นเลยอ่ะมันจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างแล้วก็ต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ค่ะ
อ๋อครับเรื่องของขั้นตอนก็คือปกติแล้วถ้าสมมติเราไปกับเอ่อทัวร์หรือว่าเดินทางเองใช่ไหมครับส่วน
ครับ
ค่ะ
ใหญ่เขาจะเลือกกัน flight ที่แบบไปเช้าหน่อย
อืมค่ะ
อืม
เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาล่วงหน้าประมาณสักสามชั่วโมง
อ่
เหมือนกันเลยใช้
ค่ะในการเช็คอิน
า
ใช้สูตรเดียวกันในการเช็คอินในการอะไรต่างๆคือ
ใช่ไหม ค่ะ
คือด้วยความที่จำนวนคนบนเรือบางทีแบบโหมีมีเป็นพันใช่ไหมฮะเราต้องมีเวลาให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าขั้นตอนต่างๆก็ง่ายๆเลยเหมือนแบบไปเช็คอินปกติที่ที่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
สนามบินนะครับคือเราก็จะมีกระเป๋าของเราอยู่แล้วกระเป๋าใหญ่
อืม
ค่ะ
ครับ
กับกระเป๋า carry on ใช่ไหมครับพอไปถึงปั๊บ
ฮะ
เราจะมีจุด drop อ่าก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ปั๊บมันจะมีจุด
อ๋อ
drop ในการที่จะเอาไปทิ้งกระเป๋าไว้นี่คือกระเป๋าใหญ่ส่วน
ครับ
ค่ะ
carry on ก็เราก็ถือติดตัวขึ้นขึ้นขึ้นเรือปกตินะครับ
เรือค่ะ
ครับ
เอ่อแต่สำคัญเลยก็คือหลักการเดียวกันของที่เป็นอันตรายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของมีคมพวกมันจะมีมันจะมี
ค่ะ
precaution อยู่ว่าเอ่อ
ครับ
แก๊สฮีตตงฮีเตอร์บางทีหม้อหุงข้าวบางคนกลัวว่าข้าง
อ๋อ
อืม
บนไม่มีซึ่งอะไรพวกนี้มันมันห้ามใช่บางคนจะ
ก็เลยอยากหุงข้าวเอง
อ๋อ
หุงข้าวกินเองเลยอะไรเงี้ยเออบางทีติดข้าวมากนะครับเพราะว่าฉะนั้นต้องระวังเรื่องเรื่องของข้อจำกัดอะไรต่างๆของเขานะครับเสร็จแล้วก็เอ่อเอาพาสปอร์ตไปเช็คอินอะไรต่างๆแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
จะมันจะมีตัว paper มาเป็นเซตเขาเรียกว่าเซต Sea Pass
ครับ
นะครับก็คือจะเป็นแบบเป็นจุดที่เราจะไปเอ่อไปแลกเอ่อตัว เอ่อ Sea Pass Card ข้างบนเพื่อ
ค่ะ
อืม
ตัวตัว Sea Pass Card เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเราเราจะใช้เป็นตัวแทนของพาสปอร์ตเลย
อืม
เพราะว่าเมื่อเราเมื่อเราเช็คอินเสร็จแล้วเรากำลังเดินทางไปที่เขาเรียกว่าจุดที่เราจะขึ้นเรือครับเขาเรียกว่า
อืม
ค่ะ
gangway ใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
นะครับก็เจ้าหน้าที่เขาจะเอาพาสปอร์ตเราไป
อ๋อคือเก็บไว้เลย
อ๋อ
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเขาใช้
แล้วเขาจะคืนเราเมื่อไหร่
คือเก็บไว้ให้
ตอนตอนรู้สึกคืนก่อนลง
อ๋อค่ะ
อ่าคืนคืนคืนวันคืนก่อนลงเนี่ยเขาจะเอาเอกสารคืนให้เราอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อค่ะ
นะครับนะครับเพื่อให้เราตรวจสอบความเรียบร้อยของเอกสารอะไรต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ก็คือให้เราพกตัว
อ๋อ
C Pass Card นั้นไว้
ใช่ Sea Pass ไปก็คือแบบใช้เหมือนแทนแทนทุกอย่างเลยในการใช้จ่ายอะไรบนเรือเพราะมันจะผูกติดกับตัว
ค่ะ
credit card ของเรา
อ๋
ในการเข้าห้อง
อ๋อ
อ
อะไรต่างๆ
อ่า
ค่ะ
ถามว่าหายแล้วเป็นอะไรไหมก็ก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่เรือเขาจะ
อืม
อืม
ออกให้นะครับเขาจะออกให้ซึ่งซึ่งเอ่อยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องของการที่เอ๊ะทำไมพาสพาสปอร์ตไปอยู่กับทางเจ้าหน้าที่แล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมไม่มีเพราะเขาจะเก็บไว้อย่างดี
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาจะเก็บไว้อย่างดี
อืม ก็คือเราก็จะถือ C Pass Card เนี่ย
ไปกับ
มาแทนแทนทุกอย่างเลยพาสปงพาสปอร์ตอะไรแม้กระทั่งแบบเราถ้าเกิดสมมติเราลงสมมติเรามีแวะประเทศอื่น
ใช่ เขาเรียกว่า excursion ใช่ไหม
อ่าใช่
ค่ะ
อ่าสมมติเวลามีทัวร์บางบางทีเขาจะบอกอ่าสมมติไปถึง port นี้ pier นี้แล้วจะไปเที่ยวที่ไหนต่อเนี่ยเราก็เราก็ใช้ตัวนี้แหละไป
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องพกพาสปอร์ตไม่ต้องไปขออีกโอเคพกใบเดียว
แล้วก็ ไม่ต้องกังวลเลยใช่เพราะบางทีถ้าเราเอาพาสปอร์ตไปบางทีแบบมันไปหล่นหายเงี้ยเป็นเรื่องอีกนะครับอ่าเราไปเที่ยวเสร็จ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็กลับมาขึ้นเรือเลยเรียบร้อยก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นหลัก
โอ้ก็
อ่า
อืม
ถือว่าสะดวกสบายมากเลย
ครับ ใช่ใช่ครับถือว่า
ใช่
นะฮะ
ถือว่าเอกสารสำคัญ
เหมือนเหมือนกับเข้าสวนสนุกเนอะเราก็มี
ประมาณใช่ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลยน้องบุญ
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้ก็คือ ข้อมูลพวกเนี้ยทางทางสายเรือเขาน่าจะแจ้งตอนที่ลูกค้าจองอยู่แล้วถูก
ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องไหมฮะ
ครับคือคือข้อมูลไม่ต้องกังวลคือบางบางบางทีเอ่อผู้เดินทางจะกังวลว่าโอ้โหแบบข้อมูลทำไมมันเอ๊ะมันมันดูวุ่นวายจริงๆไม่เลยครับก็มันจะมีมันจะมี
อ่า
flow ของเขาอยู่
อ๋อครับ
อืมค่ะ
อ่านะครับแล้วก็เราก็แค่ run ตาม flow เขาแค่นั้นเอง
โอเค
โอเค
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเวลาไปถึงแล้วเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เราคือเราต้องไปก่อนสามชั่วโมงเนอะ
อ่าขั้นต่ำคือเวลาแบบเราจะได้สบายใจเผื่อไว้
แล้วคือเราก็สามารถเช็คอินขึ้นบนเรือก่อนใครได้เลยไหมคะ
เช็คอินขึ้นขึ้นบนเรือไปปั๊บเนี่ยเอ่อแต่ห้องอาจจะยังไม่ได้เข้า
อืมค่ะ
อ่านะครับแล้วส่วนกระเป๋าใหญ่เนี่ยเขาก็จะลำเลียงให้ให้ขึ้นมาบนเรือเนี่ยประมาณสักเอ่อสักชั่วโมงหนึ่งก่อนเรือออกครึ่งชั่วโมงอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเอ่อ
ค่ะ
facility ต่างๆเรื่องความใช่เราสามารถเข้าไปใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย อืม
ห้องอาหงห้องอาหารที่เข้าไปนั่งทาน
หิวหรืออะไรต่างๆนะครับอยากจะหาที่นั่งพักอะไรต่างๆก็ขึ้นไปนั่งชิลได้อ่าถึงบอกว่า
อ๋อ
อืม
มันก็ก็ก็สะดวกเพราะว่าบางทีถ้าสมมติเราไปเช่าโรงแรมหรือต่างๆมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายมาใช่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไหมครับแต่นี่เราก็ขึ้นไปแล้วก็ไปอาจจะหามุมสบายๆพักผ่อนของเราได้นะก็ถือว่าเป็นความสะดวกอย่างหนึ่ง
ไปใช้ได้เลยเนาะอืมโอเค ค่ะงั้นเราควรจะต้องรีบมาเนอะเราจะได้ไปใช้บริการบนเรือ
อืม
ใช่ใช่
เลย
ใช่
เพื่อไปไป survey ด้วยเออไป
ค่ะ
อ่าดูพื้นที่อีก
survey เขาจะ ดูพื้นที่ว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับคุณท็อปแล้วอย่างนี้พอเราได้
ครับผม
C Pass ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีขั้นตอนอะไรต่อไหมฮะพอเราเข้าไปในเรือแล้ว
พอพอขึ้นเรือแล้ว
พอทุกคนพร้อม
สำคัญที่สุดเลยเรื่องความปลอดภัย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออเขาเรียกว่า
อืม
safety first
ครับ
คือพอไปถึงปั๊บเนี่ยเอ่อสักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่เรือจะออก
ฮะ
เขาจะมีการประกาศว่าจะ
อืม
อืม
มีการซ้อมเขาเรียกว่าซ้อมซ้อมเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเอ่อถ้า
อืม เหมือนซ้อมหนีไฟอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ประมาณนั้นแต่ศัพท์ศัพท์เขาเรียกว่า muster drill
อืม ค่ะ
Master Drill โอเค
ซึ่งซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานเดียวกันทั่วทุกเส้นทางทั่วทุกเรือเลยจะต้องทำแบบนี้คือมีการซ้อม
อ๋อ
ระวังภัยก่อน
ก็เหมือนบนเครื่องบินเนอะเขาที่เขาจะต้อง
ประมาณใช่ใช่ที่เขาจะต้องประกาศเอ่อ
ค่ะ
อ่า
safety เอ่อใช่ไหมครับเอ่อ instruction อะไรต่างๆก็เหมือนกันเขาจะบอกว่าอ่าเดี๋ยวตรงนี้เอ่อใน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 ห้องจะมีผัง
อ่าครับ
ค่ะ
ผังว่าคุณจะต้องไปที่จุดไหนอะไรยังไงต่างๆเพราะว่าเรือมันใหญ่ใช่ไหมครับคือแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยจะมีจุดนัดพบต่างกันก็สังเกตเอาที่ใน
ครับ
C-Pass
ครับ
จะมีบอกอยู่ครับชัดเจนเลยว่าเราจะต้องไปที่จุดไหนยังไงนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับให้ดูจากตรงนั้นเป็นหลัก
อ๋อ
คือแต่แต่ละคนก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะ
อ่า ใช่เพราะว่าบางทีหัวเรือกลางเรือท้ายเรืออะไรเงี้ยครับมันจะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นจุดนัดพบไม่เหมือนกัน
แล้วแต่โซน
อืมแล้ว
ใช
ของคนที่อยู่ในห้อง
แต่โซน่ที่ห้อง
ใช่
ไหน
พัก
ใช่ใช่เราก็ไปรายงานตัวตามจุดนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
นะนะครับอันนี้อันนี้สำคัญที่ต้องทำเลยต้อง
โอเค อืม
อืม
เข้าร่วมเลยทุกคน
เป็นกฎของสากล
เป็นกฎกฎเหล็ก
ที่ทุก
เรื่องนี้
เลย
เรือเขาต้องมีอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินเนอะแล้วต้องใช้ชีวิตยังไงบนเรือบ้างอะคะ
คืออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับบางทีแบบลูกทัวร์หรือว่าเอ่อผู้เดินทางก็จะสงสัยว่าโอ้โหไปอยู่บนเรือกันแบบนานขนาดนั้นเออทำอะไรบ้างจะบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหเวลากลายเป็นน้อยไปเลยเวลาไม่มีเพราะ
ค่ะ หลายวัน
อืม
ว่าแบบกิจกรรมเยอะมากสันทนาการอยากจะทำอะไรอยากจะดูโชว์นะ
อืม ค่ะ
ฮะ
ครับไปบางทีจะมีคลาสนู่นนี่นั่นเออ
อ๋อมีคลาส
อ๋อ
ใช่แบบให้ลองทำนู่นทำนี่ไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วย
ค่ะ
คือคือพูดง่ายว่าคำว่าเรือสำราญเนี่ยเรือสำราญ
อ๋อ สำราญ
ก็คือ
คือจริงๆสำราญ
จริง
สำราญเนอะ
จริงๆคือแบบทำทุกอย่างเพลินหมด
ๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ใช่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยลูกเด็กเล็กแดงคนที่ไปเป็นครอบครัวอะไรต่างๆแล้วก็
อื ม
บางทีก็บางคนชอบคาสิโนอะไรเงี้ยเออนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็
อ๋อ
นะฮะก็
คือมีหลากหลาย
ใช่แต่ว่าคาสิโนจะเล่นได้ตอนแบบเรือออกไปแล้วอยู่กลางทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
เนอะ ค่ะ
อ๋อ
ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่มีเบื่อ
ไม่มีเบื่อ
มีกิจกรรมให้ทำตลอดแน่นอน
อ๋อสายดื่มอะไรนี่ก็มีบาร์อะไรทุกอย่าง
อืม
จัดไปเลยยาวๆ
ครบ อือหือ
โอ้โหนะครับ
โอเค
น่าสนใจมากครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเราสามารถไปแวะเที่ยวตามที่ต่างๆได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับอย่างที่น้องบุญบอกก็คือเขาเรียกว่า excursion
ค่ะ
ใช่ไหมครับ excursion ก็คือเป็นแบบว่าทัวร์สั้นๆอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะมีสองแบบคือบางทีถ้าไปกับบริษัททัวร์เขาก็จะอาจจะจองไว้ให้ตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วหรือ
อืม ฮะ
ค่ะ
บางทีถ้าแบบไปไปบนเรือแล้วตัดสินใจที่แบบเออสนใจที่จะไปทัวร์เนี้ย
อ๋อ ครับ
ก็ซื้อกับเจ้าหน้าที่ได้อ่า
อืม
อืม
แล้วเขาก็จะบอกว่าจุดนัดพบอะไรยังไงเวลากี่โมงอะไรต่างๆทีหนึ่งนะครับแล้วก็พอไปถึง
ค่ะ
port นั้นๆเนี่ยแล้วเขาก็ไปจะมีรถบัสมารับเป็นทัวร์ปกติเลยก็จะมีแบบ
อืม ค่ะ
เอ่อมีไกด์บรรยายมีอะไรต่างๆก็สะดวกดีสะดวกดีนะครับคือแต่ถ้าบางคนแบบเอ่ออยากจะไปท่องเที่ยวเองก็อย่าลืมเผื่อเวลา
สะดวกดีเนาะ ค่ะ
ต้องกลับมาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงใช่เรือไม่รอนะ
ให้ทันเนาะ
อ๋อเรืออ๋อเรือไม่รอ
<laughs> เรือไปเลยนะอ่าว่ายน้ำตามก็ไม่ไม่
จากประสบการณ์
ก็ไม่ได้
น่าจะทัน
คุณท็อปนี่เคยมีเหตุการณ์แบบลูก
อะค่ะ
ยังยังอะสิยังเออก็ไม่อยากจะเจอ
ทัวร์ ยัง <laughs>
<laughs> แบบแบบมันว่ายน้ำมันเหนื่อยแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องระวังข้อนี้ต้องระวัง
ค่ะ โอเคแล้วอย่างนี้พี่ท็อ
โอเค
ครับ
ปจะแบบติดต่อกับลูกค้ายังไงอะคะ
นี่เลยนี่
มันมี Wi-Fi หรืออะไรอย่างนี้ไหม
บางคนอันนี้จะเป็นคำถามที่ว่าทุกวันนี้ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยกลายเป็นเขาเรียกว่าเอาไว้
สิ่งจำเป็นมากเลยใช่
สิ่งจำเป็นแล้วในในการใช้ชีวิตทุกวันนี้ใช่ไหมครับแบบ
อ่า อ่าครับ
ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยมาถึงปั๊บเนี่ยจะถามกันเลยว่าโอ้จะใช้ยังไงนะครับ
ค่ะ
บนเรือจะมีแพ็กเกจให้
อื
อืม
แบบก็คือแบบใช้
ม
unlimited เลย
คือเราสามารถ
อ่า
อ๋อ
ซื้อได้
ใช่ก็ก็คือก็คือเราระหว่างที่เอ่อ cruise ไปเนี่ยก็เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ปกติเลยแล้วก็แล้วก็เร็วนะครับเร็วแรงดีอะไรต่างๆก็ก็สามารถใช้ติดต่อกันบนเรือได้หรือหรือบางทีถ้าอีกสูตรหนึ่งก็อาจจะแบบมีซิมเอ่ออินเตอร์ที่แบบว่าแต่พอไปลงเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็เปิดเป็นซิมแทน
อืมค่ะ ค่ะ อ
ก็ยังติดต่อกันได้
อ๋อ
๋อ
อยู่ก็ยัง in connect อยู่ยัง
ค่ะ
in touch กันอยู่อะไร
อ๋อ
โอเค
เงี้ยครับนะครับ
โอเค
ก็สะดวกสบายดี
ใช่
ใช่มันไม่ต้องกลัว
ค่ะ
โหคุณท็อปครับ
ครับผม
เห็นว่ามันมีกิจกรรมมากมายเหลือเกินบนเรือเนี่ย
เนอะฟังดูเยอะเนอะ
ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างอะฮะ
ครับ โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก คือ คือไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไง เพราะว่าทุกๆวันทุกๆคืนนะครับก็จะมีตัวใบกิจกรรมมาให้เขาเรียกว่า
ค่ะ
Cruise Compass
ค่ะ
อ๋อ Cruise Compass
อ่านะครับ Cruise Compass นี่ก็จะบอกเลยว่าเออปีวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างโชว์เป็นอะไร ความ
อืม
อืม
โดดเด่นของกิจกรรมนี้อะไรยังไงต่างๆ
อืม
นี่อย่างนี้เลย
ให้เรารู้ก่อนล่วงหน้าเพื่อเราจะได้เตรียม
เป็น list มาเลยเพื่อเราจะได้ plan ได้จะบอกกำหนด
อ๋อเป็น list มาเลย
ค่ะ
schedule มาเลยว่าว่าเท่าไหร่อะไรยังไงอ่า
เราได้วางแผนถูกเนาะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ่าว่าจะไปเล่นอะไรหรือพวกรวมถึงห้องอาหารอะไรพวกนี้ด้วยทั้งหมด
ด้วยหมดเลยทุกอย่างข้อมูลที่สำคัญต่างๆที่เราควรรู้
อืม ก็คือเราสามารถอ่านจากตรงนั้นได้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะแล้วเราต้องจองล่วงหน้าไหมคะเวลาที่เราแบบจะเข้าไปดูโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าโชว์ส่วนใหญ่เราเราจะเขาเรียกว่า first first come first serve
อืมค่ะ
คือที่นั่งจะไม่มีการจองไว้แต่ว่า
ค่ะ
อืม
เราก็ควรจะไปสักก่อนสักครึ่งชั่วโมงเราจะได้ที่ที่
อืม
คือเขาจะแจ้งเวลาเนอะว่าจะโชว์ตอนกี่โมง
ดีที่สุดก็ ใช่เขาจะบอกมาเลย ใช่ใช่
เราก็ให้ไปก่อนครึ่งชั่วโมง
เราก็ไปก่อนครึ่งชั่วโมงเพื่อแบบจะได้ที่ที่แบบมันดีที่สุดเขาเรียกว่า
ค่ะ
best seat ที่สุดมันนี้มันถ้าแต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรเนี่ยเราอาจจะแบบเออไปดูดูไกลๆก็แล้วแต่เรานะแล้วแต่เราจัดสรรเวลาของเรา
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
อ๋อ
อย่างกิจกรรมบนเรืออย่างเงี้ยพี่ท็อปมีอะไรแนะนำ
โอ้ที่เราให้ฟังไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะก็แบบโอ้โหเยอะมากนะครับคือบางคนชอบแบบกิจกรรม
ตัวอย่างใช่
extreme อะไรเงี้ยชอบแบบออกกำลังอะไรเงี้ยคือเวลาไปเดี๋ยวพี่อ๊อฟจะชอบ
อ่าใช่ใช่
flow rider
ค่ะ
อ่ามันจะเป็นแบบเขาเล่นเล่น
อืม
surf อะแล้วก็จะมีน้ำปล่อยมาเหมือนเราเคย
เล่นเซิร์ฟอ๋อค่ะ
อ่าอ่า
เห็นเนอะในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับอันนั้นน่านั้นก็สนุกอันนั้นจะคิวยาวหน่อยเออนั้นต้อง
ครับ อืม
อ๋อ
ไปอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงแล้วก็มีการกระโดดแทมโบลีนอะไรต่างๆ
ไปต่อคิว อืมค่ะ
ครับ
สายสายสุขภาพ ก็ก็สามารถไปเล่นฟิตเนสได้บนเรือ
อ๋อมีห้อง
อ๋อ
บางทีวิ่งวิ่งพี่ท็อปก็ชอบไปวิ่งเอารองเท้าวิ่งไปแล้วก็ไปวิ่งบนดาดฟ้าเรืออะไรเงี้ย
ฟิตเนส อ๋อ
เออก็แบบ
อ๋อ
ค่ะ
กิจกรรมหลากหลาย
มีหลากหลายให้เรา
ครับผม
นะครับ
เลือก
อันนี้ก็ในส่วนของกิจกรรมและ entertainment นะฮะ
ใช่หลากหลาย
แล้วในส่วนของพวกห้องอาหารนะฮะ
ครับ ก็ก็เอ่อปกติแล้วเนี่ยนะครับจะมีจะมีสองส่วนสอง part ก็คือจะมีส่วนที่เราต้องต้องจอง
ครับ
ค่ะ
อ่านะครับแล้วก็มีส่วนที่แบบเป็นเขาเรียกว่าฟรีรับเข้าไปรับประทานฟรีเลยกับ
อืม อ๋อฟรีอยู่แล้วที่แถม
อืม
อยู่แล้วที่มันเป็นแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ
มากับในแพ็กเกจเรา
ค่ะ
หรือบางคนแบบเอ๊ะบางทีแบบในเรือนั้นๆอาจจะมีแบบเป็นห้องอาหารของเชฟพิเศษขึ้นมา
ครับ อืม
หรือว่าเป็นร้านดังๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราเอ๊ะคุ้นคุ้นชื่ออะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะต้อง
อ๋อ
อืม
ทำการจองและนั้นเราจะต้องเขาเรียกว่าจ่าย
อ๋อมี
จ่าย
จ่าย
ค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เพิ่ม
extra ไป
อ๋อโอ
โอเค
อ่านะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราปกติเราไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องอาหารการกินทานปกติที่ทางเรือจัดสรรให้ได้เขามีในแพ็กเกจเขาอยู่แล้ว
เคค่ะ ค่ะ เขาก็มีห้องเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
ซึ่งซึ่งก็ดีมากอยู่แล้วนะครับแต่บางคนอาจจะแบบเออถ้าอยากจะแบบเป็นมื้อพิเศษอ่านะครับเป็นช่วง
ใช่ไหม อืมค่ะ พิเศษ
อ๋อ
anniversary อะไรเงี้ยอยากจะจ
อ่า
ค่ะ
องแบบมุมพิเศษส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนในส่วนปกติแล้วเออเขาเรียกว่ามื้อค่ำของทุกๆวันเนี่ยเขาจะมี
อืม
ค่ะ
จะมีจองในในชื่อของเราอยู่แล้ว book ให้เราเลย
คือเขา book ให้เรา
อืม
book รอบเวลาให้
อ๋อ
เวลาเดิม
เราอยู่แล้วใช่ใช่
โต๊ะเดิมด้วยไหมคะ
ใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมค่ะ
คุณท็อปครับอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติผมมาทานอาหารไม่ทันตาม
ครับผม
schedule ที่วางเอาไว้เนี่ย
อืม
ผมจะต้องหาทางออกยังไงครับเกิดผมหิวอ่ะแต่มาไม่ทัน
บางทีเผลอหลับยาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอ่อนะครับก็ก็ต้องบอกว่าเราจะต้องเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปอ่านะ
ใช
อืม
อ๋อ
ครับเพราะเขาก็จะมีสล็อตเวลาของเขาอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าจะมีคนต่อ
ค่ะ
อ๋อ
จากเราแต่ว่าไม่ต้องห่วงเราจะมีห้องอาหารเขาเรียกห้องอาหารบุฟเฟ่ต์รองรับอยู่เราก็ไปทานตรง
อืม อ๋อ
อ๋อ
นั้นแทนแค่นั้นเองครับอ่า
อ๋อเลยมี
ค่ะ
นะครับ
บุฟเฟ่ต์คอยช่วยชีวิตเราอยู่
ใช่ใช่ใช่
โอเค
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าหนูหิวอะค่ะตอนกลางคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือเราสามารถลงมาทานอาหารข้างล่างได้ไหมคะ
ใช่ โอ้เป็นคนทานได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหนะครับทานแสดงว่า
ใช่ค่ะ
<laughs>
ทานเก่งนะครับไม่ต้องกังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็คือจะมีแบบ station ให้นะครับก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเอ่อจุดที่เราสามารถที่จะไปทานอะไรก็ได้
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
อ่าก็คือเป็นจะเป็นแบบพวก quick bite อะพวก finger food
ฮะ ฮะ
อ๋อ
อ่าอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อแซนวงแซนด์วิชอะไรงี้
ค่ะ
แซนด์วิชแบบชากาแฟอะไรต่าง
อ๋อเหมือนผมเคยเห็นในวิดีโอที่เขา
อืมคุกกี้เออเออใช่
ๆใช่ใช่
เป็นเหมือนแบบทางเดินใช่ไหมแล้วมี
ที่เคย
ใช่ใช่
คาเฟ่อยู่ข้างๆใช่ไหมฮะ
ตั้งไว้เลยคือเมื่อไหร่บางทีแบบเราไปเหนื่อยๆมาทำกิจกรรมอะไรมาอ๋ออยากจะอะไรสักหน่อยก็ลองท้องได้นะครับยี่สิบสี่
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ชั่วโมงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คืออยู่ทั้งนี้เลยส่วนส่วนบุฟเฟ่ต์เนี่ย
โอเคค่ะ หนูรอดตายแล้วเนี่ย
ใช่ส่วนส่วนบุฟเฟ่ต์จริงๆแล้วก็คือแบบเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะแต่เขาจะมีช่วงเวลาเบรกนิดหน่อยในการเปลี่ยน station แบบสมมติจากเปลี่ยนจากอาหารเช้ามาเป็นอาหารกลางวันกลางวันมาเป็นเย็นอะไรเงี้ยเออเขาจะ
อ๋อ อืมค่ะ
อ๋อ
มีช่วงช่วง gap ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเองเออเพราะ
ค่ะ
อืมอืมเปลี่ยนลายอาหารเฉย
ฉะนั้นก็แบบโอ้โหแทบเปลี่ยนแทบแทบจะแบบว่าเชื่อมต่อกันโดยที่เราไม่รู้สึกแบบเอ้ยว่ามันขาดหายไปเลย
ๆอ๋อ
เพราะยัง
นะครับ
อย่างน้อยก็อิ่มท้องแน่นอน
เราก็ยังไม่หิว
อิ่ม
ไม่
ในตอนนั้น
ท้องแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยใช่
ต้องห่วงว่าจะอด
โอเค
ใช่ใช่
อ๋อ
พี่ท็อปคะอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันมีตอนที่เราลงไปเที่ยวตามชายฝั่งเนาะ
ครับ อืม
แล้วหนูจะซื้อของขึ้นมาบนเรืออย่างนี้เขาให้ไหมคะ
ได้ครับไม่ไม่ผิดกฎกติกายังไงนะครับแต่ว่าก็สำคัญเลยเรือเขาจะขอให้แพ็คมาให้เรียบร้อย
อืม ค่ะ
ว่าไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
อืม อืม
อ่าเขาขอเช็คหน่อยคือคือไม่ได้แบบดูน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้แบบโอ้โหแต่ว่าเขาจะดูว่าอ๋อของเป็นอะไรเรียบร้อยไหมก็ผ่านได้อ่าอะไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือ
อืม
อย่างเงี้ยนะครับ
ต้องซีลมาดี
แต่ซีลมาดีๆนะครับไม่เป็นของที่เป็นอันตราย
ๆอืมค่ะ
อ่าบางบางทีมันมันต้องบนเรือคือเรื่องของความสะอาดเนอะเรื่องของสุขอนามัยต่างๆสำคัญใช่ไหมครับบางทีมันมีของติดช่องติดเชื้อมาเขาตรวจแค่นั้นเอง
อ๋อ อ่า ครับ ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับนะครับ
อืมอย่างนี้บนเรือมันมีที่ช้อปปิ้งเหมือนกันไหมฮะ
ครับ สำหรับแบบบางทีสายช็อปใช่ไหมไม่แบบ
ค่ะ
ใช่
เนื้อคันตัวแบบโอ้ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับเกิดเกิดถ้าเกิดสมมุติเราเราลงไปข้างล่างเนี่ยเราซื้อของเรามันดูลำบากเราไม่อยากจะโดนตรวจสอบขี้เกียจมาแพ็คอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
ค่ะ
บนเรือเนี่ยมีที่ให้แบบช้อปปิ้งด้วยเปล่า
มีดิวตี้ฟรีเลย
โหไปดิวตี้ฟรีเลย
อ๋อ
ใช่แล้วของก็บอกว่าคือของถูกกว่าข้างล่างนะครับ
ถูกถูกกว่าด้วย
อ๋อถูกกว่าด้วยเหรอคะ
ใช่บางบางทีบางทีบางทีเราแบบเที่ยวเพลิน
ค่ะ
อ่า
บางทีแบบคนที่บ้านรออยู่อ่าอะไรเงี้ยไม่รู้จะ
<laughs> ต้องซื้อฝากหน่อยนึง
ต้องต้องมีของไปเส้นอะไรเงี้ยนะครับเราก็
ค่ะ
อ๋อ
เราก็อ่าอาจจะดูกระเป๋าสักใบหนึ่งให้เขานะครับซึ่งซึ่งราคาดีมากนะครับแล้วน้ำหอมน้ำหอม
อ๋อ ก็คือเป็นของแบรนด์เนมเหรอ
ใช่เป็นของแบรนด์เนมแล้วก็มีมีตัวเลือกอะไรต่างๆนะครับเอ่ออะไรให้ให้ให้ดูหลากหลายพอสมควรเลย
ค่ะ
ครับผมอันนี้อันนี้
แหละนะครับ
อืม
เราเราเวลาใช้จ่ายก็จ่ายผ่าน C-Pass เหมือนเดิม
ใช่คือคือเอ่ออย่างที่บอกว่าตอนแรกเราขึ้นเรือใช่ไหมครับเราจะมีการผูกบัตรเครดิตไว้กับ C-Pass
ใช่ฮะ อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าบางคนไม่ผูกหรือว่าไม่ได้มีบัตรเครดิตไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะครับก็เราถ้ามี cash มี
อืม
ค่ะ
เงินสดเนี่ยเราก็ใช้ ยู เอส ดอลลาร์ได้
อ๋อคือหน่วยเงิน
อ๋อ
ชำระได้
ที่ในการชำระเป็น ยู เอส ดอลลาร์
ใช่แต่อาจจะไม่อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไม่สะดวกตอนที่แบบว่าเอ่อก่อนก่อนจะไปถึงฝั่งวัน
อืม
อ๋อ
วันวันที่เราจะลงจากเรือแค่นั้นเองก็เราก็ต้องไปเคลียร์บิลอะไรให้เรียบร้อยเหมือนเรา
ครับ
check out จากโรงแรมอ่ะสูตรเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ
อืม
ก็ไปเคลียร์บิลที่บาร์เคลียร์อะไรต่างๆนี่ก็หลักการเดียวกัน
อ๋อ ครับไป
อ๋อก็คือเคลียร์ผ่านใบนี้เลยเลย
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับมันจะมี
ค่ะ
record ของเราอยู่
อือหือตอนนี้เราก็
ครับ
ห้องอาหารเราก็มีแล้วเรื่องการกินเราก็ไปแล้ว
อ่า
ค่ะ
อ่า
entertainment ก็ไปแล้ว
ค่ะ
ครบแล้วเนอะอืม
เที่ยวข้างล่าง
ก็แล้ว
ตรง ชายฝั่งก็ไปแล้วช้อปปิ้งก็แล้ว
ช้อปปิ้งข้างบนก็แล้ว
จุใจแล้วได้ของแล้วอ่
อืม ครับผม
<laughs>
า
นี่ก็แทบจะครบทุกอย่างแล้ว
ครับต่าง
ค่ะ
ทีเนี้ยในเรื่องของวันเช็คเอาท์
อ๋อนี่
วันที่เราจะกลับบ้านแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่ามันมีขั้นตอนอะไรยังไงพิเศษหรือเปล่าฮะ
โอ้หลังจากเราสำราญบนเรือแล้วใช่ไหมอันนี้ได้
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เวลาสมควรกลับบ้านนะครับก็เขาจะมีเอกสารมาเหมือนกัน
ครับ ฮะ
จะมาบอกว่าให้เราเนี่ยต้องไปรับเอกสารก็คือพาสปอร์ตของเราเนี่ยที่ไหนอย่างไร
อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันจะคนละจุดเหมือนกันคล้ายๆกับ
อ๋อ
muster drill อะครับเออเหมือนตอนนั้น
อ๋อ
อืม
อันนั้นเราซ้อมเรื่องความปลอดภัยใช่แต่ละคนก็จะมีจุดที่ต้องไปรับใช่เอกสารไม่เหมือนกันนะ
แต่ละคนก็ รับที่คนละที่ ค่ะ
ครับ
ครับไปไปรับอะไรเรียบร้อยแล้วคราวนี้สมมติอย่างเอ่อน้องบุญมีต้องไปทานอะไรมาไปจ่ายไปช้อปปิ้งอะไรมาก็ไปเคลียร์บิลให้เรียบร้อย
ค่ะ ไปช้อปปิ้งมา ค่ะ อ๋อ
ก็ทำคืนนั้นเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของกระเป๋าอ่ากระเป๋าใหญ่เราทำยังไงคือบางทีถ้าสมมติเราคิดว่าสมมติพี่ท็อปเป็นผู้ชายเงี้ยเฮ้ยเราต้องการความคล่องตัวรวดเร็วไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับเรา
ครับผม อ่า ครับ
ค่ะ
ก็ก็เอาลงมาเองได้ในวันถัด
ค่ะ
อืม
ไปนะครับแต่ว่าถ้าสมมติบางคนอาจจะแบบเป็นครอบครัวมีไ
อืม
อ่าของเยอะ
ม่มีคนช่วยเออกระเป๋าหนักอะไรเงี้ยเราก็
มีกระเป๋าเยอะอ่าค่ะ
อ่า
จะมีตัว tag กระเป๋าใหม่มาให้เรา
ฮะ
อ๋อ
เราก็ติด tag ให้เรียบร้อยว่าอันนี้เอาชื่อนี้นะชื่อนี้นะอ่าคุณคุณตัง
ค่ะ
ครับ
อะไรนะครับอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ติด tag กระเป๋าเรียบร้อยแล้วไปวางตอนประมาณสี่ทุ่มเขาจะไปเขา
ค่ะ
อ๋อ
จะมีคนมาเก็บ
อ๋อมีคนมาเก็บไปวันนั้น
หมายถึงวางวางที่หน้าห้องพักเราเลย
ใช่ วางที่หน้าห้องพักเราเลยเขาจะมี
อย่างนี้ก็คือของที่เราจะต้องใช้ในเช้าวันนั้น
ใช่ แยกไว้
ต้องแยกไว้
แยกไว้อ๋อ
อ่าก็คือแยก carry on ไว้
ดีๆ
ถือเป็น
ใช่ไหม
ค่ะ
carry on ได้
ครับอ่าใช่ใช่อันนี้
อ๋อค่ะ
อ่า
เราของส่วนตัวเสื้อผ้าที่เราอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเราก็แยกไว้ต่างหาก
แล้วอุปกรณ์ที่สำคัญที่ควรจะต้องเก็บเอาไว้กับตัวเลยมีอะไร
ค่ะ
โอ้โหอันนี้พาสปอร์ต
บ้าง
อืม
อ๋อ
เออห้ามห้ามไม่ได้เลยเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปผ่าน immigration หรือว่าตมก่อน
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเผลอเอาไปใส่ในกระเป๋าใหญ่ก็
ก่อนที่ไปเจอ โอ้โหเรื่องใหญ่เลย
<laughs> ไม่สามารถลงได้ใช่ไหมคะ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ใช่ใช่น่าน่าจะต้องอืมก็คือต้องรื้อต้องหาเอกสารต้องต้อง
อืม
ต้องมีการชี้แจงอะไรก็วุ่นวายวุ่นวาย
คาดว่าจะโดนโดนทางเรือด่าแน่นอน
คุณหมายเสียเวลาเสียเวลา
ใช่ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันเป็นเอกสารสำคัญอยู่แล้วเนอะเราก็จะเราจะ
ค่ะ
aware เรื่องนั้นอยู่แล้ว
อย่างลูกค้าพี่ท็อปเนี่ยเคยลืมพาสปอร์ตไว้ในกระเป๋าใหญ่บ้างไหมคะ
ครับ โอ้โหต้องต้องบอกโชคดียังไม่เคยเจอเคสแบบนั้นนะครับนะแต่เราก็อย่างที่บอกไปก็ต้องมีการเตือนอะไรกันนะครับนะครับเพราะไม่งั้นเพราะไม่งั้นเรื่องใหญ่เพราะว่าเราจะต้องใช้พาสปอร์ตในการผ่านตมอยู่แล้ว
โอเค อืมค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับก่อนที่จะไปเจอกระเป๋า
อืม โอ้โห
อ่าครับเพราะฉะนั้นก็สำคัญ
ไม่งั้นงานเข้าแน่นอนนะ
ค่ะ งานเข้า
งานใหญ่เลยงานใหญ่เลย
ครับผม อย่างนี้แล้วตัว C-Pass นะครับที่เราเอาไว้
ครับ อ้าวครับ
ตอนตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นเรือเนี่ย
ใช่
เราจะทำยังไงกับมันต่อครับ
พอเราใช้มาตลอดเลยเนอะนะ
ใช่ครับ
ใช่
ครับก็ก็ยังต้องคงต้องใช้อยู่
อืม
อืม
จนกว่าจะลงจากเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อก็คือต้องใช้ใบนี้ลงจากเรือด้วย
ใช่ใช่ใน
ค่ะ
อืม
การเขาเรียกว่าเป็นการเป็นอันเสร็จพิธีอ่ะอ่านะครับ
อ๋ออ๋อเป็น
ค่ะ
ใบกลับบ้าน
ไปกับบ้านนะแต่ว่า
ไปกลับบ้าน
โอเค
ต้องคืนไหมไม่ต้องเก็บไว้เป็นที่ระทึกได้
ไม่ต้อง อ๋อที่ระลึก
เออแล้วที่ระลึก
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะที่ระลึกได้นะครับนะ
<laughs> เขาให้เราเก็บ
ครับผม
ครับอ่าเก็บไว้ได้ว่าเราอ๋อเราเคยไปเส้นทางนี้มารูทนี้มาวันนี้วันนี้
ไว้เนาะ อ๋อโอเค
ครับ
เอ่ออยู่ตรงโซนบริเวณนี้
อ๋อ
โอเค
ค่ะ
อ่าครับเป็นความทรงจำที่ดี
ได้
นะครับ
อ๋อ
เลยค่ะ
นะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้พี่ท็อปช่วยฝากอะไรหรือว่าแบบเอางี้ดีกว่าเป็นเชิญชวนผู้ชมมาเที่ยวเรือ
ครับ อ๋อโอเค
อืม
สำราญกันดีกว่า
ได้เลยครับก็ก็จะบอกว่าคือการเดินทางเนอะนะครับเอ่อมันมันมีหลากหลาย
ครับ
ค่ะ
การเดินทางด้วยเรือสำราญเนี่ยก็ก็เป็นอีก way หนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกว่าส่วนใหญ่ประทับใจเท่าที่ที่ฟัง
อืม ครับ อืม
feedback จากลูกทัวร์ของพี่ท็อปมานะครับเขาก็บอกว่าก็อ่ะเราก็ดูเลยหลายๆอย่างมันมีกิจกรรมให้ทำนะครับแล้วก็ไม่ต้องย้ายบ้านไม่ต้องย้ายกระเป๋า
ครับ
ค่ะ
อ่าสะดวกสบาย
อะไรต่างๆแล้วก็มีเส้นทางหลากหลายใช่คือคือทุกอย่างแพ็กเกจมัน
คุ้มค่าเนอะ
include ไว้หมดแล้วอะแทบจะไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเส้นทางหลากหลาย
ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็น Mediterranean Cruise นู่นนี่นั่นนะครับ阿拉สกานะครับอะไรต่างๆนะครับเอ่อสแกนดิเนเวียแล้วก็มีเส้นทางในเอเชียก็มีหลากหลายคือมันมีตัว
ครับ
ค่ะ
เลือกเยอะมาก
ฮะ
นะครับแล้วก็คือให้เหมาะฟิตกับเวลาของเราที่เรา ที่เราเลือกที่เราว่าง
อืม
นะครับแล้วก็คราวนี้คือคือข้อดีอะไรต่างๆก็อย่างที่บอกไปมันมันมันโอ้โหมันครบเลยครบครบจบในที่เดียวนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็คือไปแล้วก็จะไปซ้ำกัน
อืมค่ะ ค่ะ มันครบเลย ค่ะ
นะครับว่าก็มีลูกลูกทัวร์พี่ท็อปที่ติดใจในการเดินทางด้วย cruise อะไรเงี้ยก็ก็จะมาจองมาดูโปรแกรมเรื่อยๆนะครับนะครับ
ค่ะ
อืมก็ยังไงก็
ครับ
ท่านผู้ชมก็ลองฝากเอาไว้ในใจด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ลองลองดูนะครับเรามีหลากหลาย
การท่องเที่ยวแบบนี้
อ่าลองดูลองดู
ใช่ครับผม ยังไม่จบแค่นี้นะครับผมของเรายังมีช่วงแอบบอกนะครับเดี๋ยวเราจะ
อ่าครับมีอะไรต่อครับ
ค่ะ
เข้าช่วงแอบบอกกันนะครับเราไม่ได้แอบบอกแค่สองคนแล้ววันนี้เรามีคุณท็อปมา
ค่ะ มายืนยันการแอบบอกของเราวันนี้เนาะ
ซึ่ง ใช่ครับผม
ครับ
ช่วงออกแบบ
เอ้ยแอบบอก ช่วงแอบบอกวันนี้นะคะเราจะมายืนยันการแอบบอกกับพี่ท็อปค่ะ
สำหรับแอบบอกวันนี้นะครับผมเรายังอยู่กับคุณท็อปนะฮะเดี๋ยวจะให้คุณท็อปช่วยบอกเทคนิคต่างๆในการเที่ยวเรือสำราญ
ครับ
เป็นเทคนิคพิเศษ
บอกเฉพาะ ช่วงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เอานะครับเอาที่ที่นึกออกเลยเนอะสำคัญเลยคือการสื่อสาร
ครับ
อืมค่ะ
อ่า
นะครับทุกวันนี้ปัจจัยที่ห้าละ
ครับ
อย่างที่บอกไปใช่ไหมครับนะฮะก็มีวิธีในการที่จะช่วยเอ่อนะครับทำให้เราได้ราคาที่ถูกลง
ค่ะ
นะนะครับก็คือราคาพิเศษนะครับก็คือการซื้อล่วงหน้า
ราคาพิเศษ อืม อ๋
อืม
นะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางตอนที่เราซื้อซื้อทัวร์เรือใช่ไหมครับ cruise เนี่ย
อ ครับ
ค่ะ
นะครับเขาจะมีบอกมาแล้วว่าสนใจจะซื้อ
แพ็กเกจ
แพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตไหม
ค่ะ
ควรจะซื้อได้ตอนนั้นเลย
อ๋อจะถูกกว่า
อืม
ถูกกว่าโอ้โหถูกกว่าถ้าถ้าคิดประมาณ
มาซื้อบนเรือเนอะ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ
โอ้โหถือว่าถูกก้ว่าเยอะ
ใช่ไหมครับแทนที่เออเราจะได้เอาเงินตรงนี้ไปช้อปปิ้ง
เพราะยังไงทุกคนก็ต้องใช้อยู่แล้วเนอะ
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าทุกวันนี้มัน
เผื่ออัพรูป
ใช่
อ่า
กิจกรรมกิจกรรมบางทีต้องส่งบอกเอ่อ
สื่อสารกันอีก
ใช
สื่อสาร
นะ
่บอกคนที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็สำคัญก็คือซื้อล่วงหน้า
ค่ะ โอ
ครับ
นะครับ
เค
ผม
นะครับ
ค่ะ
ครับผมใน
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเอ่อที่นึกออกมันจะมีแพ็กเกจของอาหารมื้อ
อืม
ค่ะ
พิเศษใช่ไหมครับที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าจะมีแบบเอ่อห้องใช่ห้องอาหาร
ครับ ค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ค่ะ
พิเศษนะครับนู่นนี่นั่นมาจากเชฟจากร้านดังอะไรต่างๆ
อืม
ค่ะ
ก็ซื้อแพ็กเกจล่วงหน้าไว้ก็ดี สมมุติถ้าเรามีเอ่อเขาเรียกว่า anniversary มี moment พิเศษ
อ่
ค่ะ
อ่าอะไรเงี้ยอยากจะฉลองเนี่ยนะครับคือแต่บางทีแบบคุณท็อปแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าร้านไหนเราจะไป
า ครับ
book ตอนไหนอะไรยังไม่ต้องยังไม่ต้องกังวล
ค่ะ
อืม
ซื้อแพ็กเกจไปก่อน
อ๋อ
แพ็กเกจนี่มันมีกี่ร้านนะฮะที่
บางทีก็มีสามร้านเงี้ยเออสามมื้อนะครับก็
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วแต่แล้วแต่บางเรือถ้า
แล้วเราค่อยไปเลือกบนนั้นว่าเราจะเอาห้องไหนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เราไปจิ้มได้เลย จิ้มได้เลยว่าอ๋อวันนี้นะครับอยากจะอ่าร้านนี้เวลานี้กี่โมงเวลานี้กี่โมง
อ๋อค่ะ
อืมซึ่งก็จะได้ราคาพิเศษเหมือนกัน
ร้านนี้ ใช่ก็โอ้ก็ก็ก็ราคาก็ save
save ไปเยอะอยู่
ไปเยอะใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
ค่ะคือปกติอย่างห้องอาหารมันประมาณราคาต่อคนเท่าไหร่อะ
ก็ถือว่าเป็นอีก trick หนึ่ง จะอยู่ที่ถ้าสมมติเป็นเป็นที่ต้องจ่าย extra ใช่ไหมครับประมาณสี่สิบ
ค่ะ
ห้าสิบ
ยู เอสดอลลาร์
ยู เอสดอลลาร์นะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อแพ็กเกจเนี่ยบางทีได้ราคาสามสิบ
อืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อ๋อ เราก็ควรจะซื้อแพ็กเกจไปก่อนเนอะ
ใช่ใช่ใช่คือคือบางทีแบบลองลองดูก่อนอ่าอะไรเงี้ยบางทีเรามีข้อมูลเรือมาอยู่แล้วใช่ไหมครับลอง
อืม
ค่ะ
รีวิวว่าเออห้องอาหารนี้น่าน่ารักน่าทานเหมาะกับแบบพาหวานใจ
อ๋อ
อืม
อ่าไปฉลองในโอกาสพิเศษเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ซื้อไปก่อนเลย
ซื้อไปก่อนเลย
ใช่
อืม
ค่ะ
ไปแล้วไปจิ้มทีหลังได้
โอเค
โอเคอย่าง
นะนะ
ได้
นี้ก็
ครับนี่ก็เป็น trick เล็กน้อยๆเป็น
เลยค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องที่แอบบอก นะครับ
อ่าอย่างนี้ก็ฝากคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
เอาไว้เป็นทริคเอาไว้เลยนะครับว่า
ค่ะ
ซื้อก่อนดีกว่านะครับผม
ครับ
ได้ค่ะ
ยังไงก็จบช่วงแอบบอกของวันนี้และ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ท็อปมากที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราค่ะ
เอา ยินดีครับ โอ้จบแล้วเหรอเนี่ยโอ้
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราอาจจะเชิญคุณท็อปมาเล่าประสบการณ์ของการเที่ยวเรือสำราญอีก
ยินดีครับยินดี
ค่ะ
นะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณท็อปมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทั้งท่านผู้ชมแล้วก็คุณท็อปด้วยนะครับ
ครับ
ได้เลยค่ะ
ครับลาไปพร้อมกัน
สวัสดีคร
สวัสดีค่
นะครับสวัสดีครั
บ
ะ
ับ
อธิบายถึงแบรนด์เรือกัน
อืม
ว่ามันมีกี่แบรนด์บ้างและความน่าสนใจของแต่ละแบรนด์แตกต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
นะครับวัน ถูกต้องถูกต้องเพราะบางคนเวลาจะจองเรือเขาก็ไม่รู้ว่าจะจะจองเรือแบบไหนดีประเภทไหนดีเหมาะกับครอบครัวหรือเหมาะกับสไตล์ไลฟ์สไตล์เขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าที่เราเคยได้ยินมาก็มีเยอะมาก
ชีวิตคนรวยเศรษฐีบนเรือสำราญ